ครับสวัสดีครับผมนายกิติศักดิ์เข้าครอง วันนี้ผมได้พระพิมพ์วัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเอาลงให้ทุกท่าน เอฟ ซี ที่เข้ามาชม เป็นมีผู้ติดตามหมื่นกว่าคนนะครับ ก็เอาให้ทุกท่านได้ประดับรับชมและเทียบเคียงนะครับ ว่าพระแบบนี้มีจริงนะครับ พระนี้ก็เป็นพิมพ์ที่เขาเรียกกันคือเป็นพระพิมพ์ที่พิมพ์พระประธานนะครับนะครับเพราะพระพิมพ์พระประธานนี้จะมีเส้นนิสีนะตรงนี้นะครับนะครับนะครับเป็นพระพิมพ์ ที่เขาเรียกกันคือพระพิมพ์ลักษณะแบบนี้เป็นพระพิมพ์อู่ทองนะครับอู่ทองพระพักใหญ่นะครับแล้วก็ ทรงกลวยเกล็ดจรดปลายแหลมนะครับแล้วก็ ซุ้ม ซุ้มระฆังนี้จะใหญ่สวยนะครับคือพระยุคนี้เขาเรียกว่าพระ พระพิมพ์นี้เขาเรียกว่าพระพิมพ์พระประธานอู่ทองเกล็ดจรดนะครับแล้วก็ช่างหลวงสิทธิ์นะครับ ได้แกะแม่พิมพ์มาถวายในยุคนั้นนะครับนะครับ พระนี้ก็สร้างในยุคสมัยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะครับ สร้างใน ในยุคของท่าน เจ้าพระคุณ หัวโตท่านได้ดำรงสมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพล วัดระฆังคือเป็นเจ้าวาดวัดระฆังนะครับในปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบหกนะครับ พระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานเป็นพิมพ์ที่สวยงามครับ ถ้ามีนิมีเส้นนิสีนะเรียกว่าพระพิมพ์พระประธานนะครับสวยครับ เดี๋ยวผมจะลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้กับทุกท่านได้ประดับรับชมนะครับพระนี้เรียกว่าพระยุคต้นนะยุคต้นนะครับ เป็นพระพิมพ์ที่สวยนะครับสวยงามนะครับ เอาลงให้ เอฟ ซี ได้ประดับรับชมนะครับเผื่อผู้ใดมีที่บ้าน จะได้เอามาเทียบเคียงเรียนรู้ศึกษากันครับ นะครับพระนี้ก็สร้างด้วยนะครับส่วนผสมของผงพุทธคุณทั้งห้านะครับแล้วปูนเปลือกหอยนะครับแล้วข้าวสุกนะครับกล้วยนะครับน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มีมวลสารศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายนะครับเดี๋ยวเราลองขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ แล้วก็เรียนรู้ศึกษาดูนะครับ นะครับผู้ใดเข้ามาที่ถ้าไม่ ไม่เข้าใจก็เลื่อนไปดูช่องอื่นนะครับนะครับถ้าถ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ถ้าสนใจก็เข้ามาเรียนรู้ศึกษาด้วยกันนะครับถ้ามีโฆษณาเข้ามาก็ พยายามจะกดข้ามนะครับเพราะผมจะได้มีรายได้ทาง โฆษณานะครับจะได้มี กำลังใจนะครับจะได้เอา พระที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เอาให้ทุกท่านเรียนรู้ศึกษาได้เยอะๆนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับ ก็ถ้ามี โฆษณาเข้ามาก็ช่วยกัน เปิดดูก่อนนะครับครับขอบพระคุณครับ นี่ครับเป็นพระเป็นพระพิมพ์นิยมนะครับพิมพ์พระประธานนะครับนี่ดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับพระนี้เป็นจะพระเนื้อขาวนะครับขาว ขาวนะครับแล้วก็สีนี่ก็เป็นสีนะ สีตามสีของพระสมเด็จคังเขาจะมี มากกว่าเก้าสีนะครับคือสีนี้เขาเรียกสี ดอกสีเม็ดพริกเม็ดพิกุลแห้งนะครับสีเม็ดพิกุลแห้งนะครับตามตำรานะครับ สีเม็ดพิกุลแห้งนะครับเนื้อ เนื้อจะขาวนะครับเพราะพระยุคนี้จะจะเน้นแก่ปูนขาวนะครับ นะครับ พระนี้ก็สร้างกันตั้งแต่สองสาม เก้าห้าเก้าหกนะครับสองสามเก้าหกนะครับก็มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบ กว่าปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบกว่าปีนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีนะครับ นะครับลองดูนะครับ สวยงามครับ สวยงามครับ นะครับนี่เราพระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจอยากมาร่วมสร้างพิพิธภัณฑ์ก็ซื้อปูนยี่สิบคันสามสิบคันก็มา แบ่งปันไปเลยครับต่อหนึ่งองค์นะครับ นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ก็จะมีการประกวดพระนะครับที่สแตมทองวันที่ยี่สิบนี้ครับเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็มาเอาไปแล้วก็เอาไปประกวดได้เลยครับพระสภาพนี้ก็ ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าก็ได้เป็นพระแท้ครับการันตีครับที่พิพิธภัณฑ์นี้การันตีนะครับ เพราะว่าพระแบบนี้เป็นพระที่มีการตรวจสอบด้วยประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์แล้วก็ พุทธคุณแล้วก็หลักธรรมชาติที่ที่เราดูกันตัวนี้ครับธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ พระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับนะครับ เดี๋ยวจะแห้งมากนะครับแห้งมาก เดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ดูเนื้อข้างในให้ครับอันนี้เราดูภาพรวมก่อนนะครับ สีเขียวด้วยครับ ครับเดี๋ยวเราจะเอาแม่เหล็กลองดูดูนะครับ อ่าติดนะครับ อีกทีครับ มาไหมครับมาไหมครับ มาครับมาครับ นะครับ โอเคติดนะครับ ครับ นี่เราลงขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อยเอ็กซ์ ให้ดูนะครับ ด้วยความฉ่ำของเนื้อนะครับ เนื้อนี่จะขาวนะครับขาวนะครับพวกเนื้อแก่ปูนนะครับ พระยุคนี้จะแก่ปูนขาวนะครับ สวยครับ นี่ครับดูครับธรรมชาติครับ นี่คือพวกคราบแคลไซต์ครับ ในแคลไซต์ก็ในแคลไซต์ปูนเปลือกหอยก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ มีหลายๆสีในนั้นนะครับนะครับ ธรรมชาติครับ พระไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ มีการเหี่ยวหดแห้งนะครับยุบย่นนะครับ รอยลานรอยร้าวนะครับธรรมชาตินะครับ หลุมครับ มวลสารชัดเจนครับ ผักงอกครับ คือชัดเจนครับธรรมชาติครับ แล้วเราดูคร่าวๆนะครับ เศษภาคแตกพระกำแพงครับ ชัดเจนครับ มีแคลไซต์ทับงอกหมดแล้วครับ แคลไซต์เคลือบทับนะครับ เราดูมวลสารกันครับชัดเจนครับ ความเหี่ยวความหดแห้ง นี่เรียกเนื้อดอกเนื้อเม็ดพิกุลแห้งนะครับ นะครับลองเข้าไปศึกษาดูครับ พระ สมเด็จพระคังครับ พิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับ เราเข้าไปศึกษาดูนะครับเนื้อแก่ปูนครับสร้างสองสามเก้าหก สร้างในยุคสมัยท่านเจ้าเจ้าพระคุณขัวโตนะครับท่าน มีสมณศักดิ์เป็นพระธรรมกิติโสพลนะครับ ดูครับนี่ครับนี่คือมวลสารครับ ทั้งนั้นเลยครับนี่ครับผมพุทธคุณทั้งห้าครับ ดูไว้ครับนี่ครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับพวกนี้จะเป็นเม็ดนะครับ ขึ้นมาเป็นก้อนๆครับเม็ดศิลาธิคุณนะครับ แล้วก็งอกขึ้นมาครับธรรมชาติครับ ครับเน่าครับ ดูเป็นก้อนครับนี่คืองอกขึ้นมาครับงอกขึ้นมาลักษณะเป็นหลุมใหญ่ แล้วงอกขึ้นมาครับเห็นไหมครับ ครับมีสูงมีต่ำไม่เท่ากันครับ เป็นวุ้นๆครับเห็นไหมครับ คล้ายวุ้นครับนี่ครับ นี่เอกลักษณ์ของปูนเปลือกหอยที่เขาเกิดแคลไซต์งอกขึ้นมาครับ สูงครับสูงกว่าผิวพระขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมครับจับมาเป็นก้อนมาเริ่มเลยครับนี่ครับ นี่คือแคลไซต์ที่จับตัวเป็นก้อนนี่ครับก้อนหนึ่งครับ คือพระงอกครับงอกขึ้นมาจากเป็น นี่ครับพระอายุมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าปีครับ ธรรมชาติครับ นี่เหล็กไหลผงไผ่ดำครับดำๆพวกนี้ครับ ผมพุทธคุณทั้งห้าครับ เม็ดเขียวเลยครับเนี่ย ถ้าไม่ใช่หยกก็เป็นพวกรัตนะถ้าไม่รัตนะก็มีเป็นคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับดินเจ็ดป่านะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นเม็ดดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่า ขึ้นกันซับซ้อนครับดูครับ สวยครับ องค์นี้มวลสารชัดเจนครับ พุทธคุณแรงครับ มีกระเทาะนิดหนึ่งตรงไหนเนาะเออนี่ครับนี่ครับ กระเทาะนิดหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ กระเทาะนิดหนึ่งเราจะเจาะเข้าไปดูนะครับว่าในเนื้อที่กระเทาะเป็นยังไงครับพระนี้เป็นเนื้อแก่กับปูนขาวนะครับ นะครับจะมีแคลไซต์ครับ ดูข้างในครับเป็นไงครับไหมครับ มีแคลไซต์งอกมาขาวๆไหมครับไหมครับ แล้วก็มีเม็ดเล็กๆเม็ดแดงพวกนี้ครับนี่ครับคือมวลสาร ที่ส่วนผสมอยู่ในในในเนื้อพระครับ นะครับพอพระเขาก็เทาะออกมาครับเทาะนิดนึงครับนิดเดียวครับ เราจะเห็นข้างในครับเห็นไหมครับนี่ครับแวบๆนะครับเท่านั้นเลยครับตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับจะมีแคลไซต์งอกครับเห็นไหมครับ งอกครับพอพระพระอายุมากกว่าร้อยเจ็ดสิบหก ร้อยเจ็ดสิบปีเนี่ยก็คือจะมีแคลไซต์งอกในตัวนะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับครับสวัสดีครับ